ดีครับ ครับ
มากินนี่อาบอสนี่ว่า
ครับ
ไอ้แม็กกินได้อะไรแม็กก็ดีละ
อันนี้ใครอ่ะ เสียวง ทำไม ทำไม รองเท้าทำไม
เท่ป่ะครับ
เบคแฮมครับ
อ๋อ
เบคแฮมตัวสายลุงครับ ไม่แกล้งครับ
ไม่ได้เก่ง
Quand t'as le FIFA break là. โอ้โห
โอ้เกมล่าสุดก็ลงก็ตอนนี้มาแอคใส่กันทำไมต้องแอคใส่ผมด้วยล่ะ
<laughs>
โอ้โห เวลาไม่เล่นนะโอ้ไม่คุยกับผมเลย
แล้วถ้ายิงได้ล่ะจะเป็นยังไง
โอ้โหอันนี้พี่ดูซีฟูดิตัวอย่างอ่ะ
เออ เออ
อันนี้ยิงทุกครั้ง แอคใส่ผมตลอดเลย
ซีโฟอะ
เออเด็กอาสามไม่รู้เป็นอะไรก็แอคเลยนะเออ
เด็กอาสัมเนอะ เออ
อันนี้ลงเกมล่าสุดก็ มาแกล้งผมอีกอ่ะโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงละ
ขอบคุณมากเป็นงานอีเวนต์เมื่อเช้าให้ <laughs>
หลับสบายเลยพี่
เปียตากแดด
เห็นไหมไปยิงที่ไหนก็โดนตลอด
เอาก็ผมจะกินน้ำอ่ะนันโย
ครับ ขอให้ได้ลงเล่นนะขอให้ได้ลงเล่น
ยิงยิง
นอนอิ่มมานะ
ยังไม่อิ่มเลยครับ
โอ้ยโอ้
สวัสดีคร
ยสวัสัดีจ้า
บ
อ่า
สวัสดีจ้า Morning
ครับ จำเป็นต้องมาพร้อมกันเหรอรูเมทเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นนักบอลอยากเป็นอะไร
อยากเป็นดารา AV
บอกว่า ไม่พี่ถามว่าถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นนักบอลอยากเป็นอะไร บอกอยากเป็นดาราดาราอะไรดาราเอวี เอวีคืออะไร
ญี่ปุ่นนะพี่
อ่าญี่ปุ่น
ไม่รู้ว่าให้เขาไปหากันเอาเอง
อ่ามีบทพูดไหม
มีครับ อีคือ
ไม่ได้สาระอะไรเลย
ชีวิตเราต้องอย่าไป
<laughs> เออเนาะ
ให้มันมีสีสันเลยพี่
ใช่มันทุกอย่างมันต้อง attitude บวกนะอยู่แบบสนุกสนุกดีกว่า
ใช่นะ ใช่ อยู่แบบเครียดๆอย่างเงี้ย
อืม
แฟนเราจะไปอยู่ด้วยกันได้ไงพี่
เออเฮ้ยพูดมีหลักการนะ
ใช่พี่
เอาไว้อยู่กับแฟนนี้
เราก็ต้องพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อยู่กับแฟนนี่หัวเราะกันตลอดเลย อืม
เบื่อแล้วแฟนผมบอก เล่นอะไรนักหนา
อ่ะ
พูดไปเรื่อย
เออเอาแฟนก็บอกว่าแบงค์พูดเยอะ
แม่ผมพูดเอง
เจ็บนานเกินยิงบอลยังไม่ได้
ตอนแรกคิดว่าเจ็บเบาๆที่ไหนได้หนักจัด หนักกว่าเจ็บข้อเท้าอีกพี่
เออเห็นหลังซ้อมเขาจะประคบน้ำแข็งตลอด
ยิงไม่ได้เลย
เก๋าป่ะเป็นเก๋าป่ะ
เกาเลยเกาจิ้น
เการักตัวเอง นี่ฮะ เล่นเต็มที่งานอีเวนต์สโมสรก็ช่วย สุดยอด
ก็ขอบคุณไอดาร์ด้วยครับ
แต่ tie-in อีก
สนับสนุน เป็นอย่างดีเลยพี่
tie-in อีก
สุดยอด
1,000 ค่า tie-in
เมื่อ
เนี่ยคราวหน้าสกู๊ปโค้ก
เมื่อเช้าแดดโคตรร้อนเลย
นี่เขามาถ่ายสูตรแอโร่ให้
กลับไปนอนกับพี่เอี้ยงพี่เอี้ยงยืมบ้านนอนหน่อยครับ ไม่ทันไร
ไม่ไหวฮะ
โอ้หลับสบายเลย
พี่เอี้ยงนี่เขารองรับทุกคนนะ
ใช่ใช่ครับเป็นพี่ที่ดีมากครับ ถ้าไม่มีพี่เอี้ยงนี่เหงาเลยนะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปทริปต่างจังหวัด 5-6 วันด้วยกันนะครับตั้งแต่บุกเยือนอุทัยธานีแล้วก็หอบทุกๆคนนะฮะเคลื่อนย้ายกันไปจังหวัดสุโขทัยต่อก็เรียกว่าเพิ่งจะได้กลับมาที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้เองนะครับคุณผู้ชมซึ่งโปรแกรมไทยลีกของเราก็ยังเดินหน้ากันต่อนะฮะวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้ก็จะเป็นฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายประจำฤดูกาลแล้วล่ะครับเมืองทองจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้ครับรับมือการไปเยือนของทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเรานะฮะอย่าลืมนะครับมาซึมซับบรรยากาศฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมกันก่อนนะครับก่อนที่เมืองทองจะไปโฟกัสในฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศที่เพิ่งจับฉลากวันนี้แล้วเราก็ได้พบกับราชบุรีซึ่งจะโยกไปแข่งขันกันที่สนามกลางครับสนามชลบุรีสเตเดียมแต่เรื่องนั้นพักไว้ก่อนโฟกัสเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ก่อนครับเราจะรับมือกับสวาทแคทเพื่อที่จะพยายามขยับอันดับตารางให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะเผื่อผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งเป็นใจนะครับเมืองทองอาจจะได้ขยับอันดับขึ้นจากจะชนะในเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์นั่นเองล่ะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมวันนี้นะครับโค้ชจีโน่ก็แยกนักเตะออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่กำศึกหนักๆในเกมที่บุกเยือนสุโขทัย FC แยกฝึกซ้อมกับทางโค้ชจูเลียนโค้ชฟิตเนสของสโมสรเมืองทองนะฮะส่วนใครที่ลงสนามในปริมาณที่น้อยหรือไม่ได้ลงสนามเลยในเกมที่เราบุกเยือนสุโขทัยก็แยกมาฝึกซ้อมกับทางสตาฟโค้ชทีมงานนำโดยโค้ชจีโน่ครับ
วอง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 
มันเล่นสองใบอยู่แล้วนี่ครับมันเล่นสองใบอยู่แล้วส้มกับน้ำเงินเล่นสองใบอยู่แล้ว สองใบเลยออกพร้อมกัน
สองใบนู่นนู่นนู่น
ใช่ใช่
สองใบเดี๋ยว
ใช่ใช่ฝั่งนู้นเล่นได้เลยสองใบเลยนะครับโอเคโอเค พร้อมเล่นโอเค เออ เออ เอ ส้มเล่นกับส้มแค่นั้นเองน้ำเงินเล่นกับน้ำเงินแค่นั้นเอง
ไปวินลูก
เบอลมันจะเดินทางเร็วขึ้นแค่นั้นเองเราจะได้ไม่ต้องหยุดรอ ชำเลืองตรงกลางมันต้องการชำเลืองอยู่แล้วนะครับสแกนในการดูบอล เดินทาง ไอ้แบงค์แบลที่สีส้มแบงค์แล้วลงเบลโอเค จังหวะโปโลไปเล่นนะครับจังหวะโปโลไปเล่น บอลต่อไปเลยสมาธิดูบอลต่อไปเลย
แต่ก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าร้อนนะฮะช่วงนี้อากาศที่เมืองไทยร้อนถึงร้อนมากเลยนะครับโอ้โหทุกคนแบบเวลาซ้อม 5 โมงเย็นเนี่ยแทบละลายเลยนะฮะ <laughs> อากาศร้อนจริงๆแต่วันนี้บ่นไปไม่ขาดคำนะฮะฝนก็ตกลงมาที่ย่านนนทบุรีย่านเมืองทองนี่ฮะก็เลยทำให้บรรยากาศชุ่มฉ่ำขึ้นฝึกซ้อมสนุกขึ้นแหละครับคุณผู้ชม
สามารถข้ามแดนไปเล่นไปเทสเซอร์ได้เลย หนึ่งคนได้หนึ่งคน สมมติพี่ สมมติแบงค์เข้าพี่ต้อง drop ลงมานะแต่ถ้าไปแยกแล้วมีสองคนที่ไม่นับ เดี๋ยวป่ะคนที่เข้านี่ ถอยกลับถอยกลับ โอเคนะ เอาพี่นับกันพร้อม
อีก 2 วันนะครับ เมืองทองของเราจะลงสนามในฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้ แฟนคลับเมืองทองก็อย่าลืมตามมา support ตามมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายคอนเทนต์การฝึกซ้อมแบบภาพ slow motion นะฮะ เห็นแฟนคลับเมืองทองหลายต่อหลายคนบอกว่า โอ้โห พอดูช็อต slow motion จากกล้องฟูจิของทีม media ของทีมเมืองทองของเราเนี่ย โอ้โห ดูได้อารมณ์นะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยช็อต slow motion ที่ record โดยกล้องฟูจิ หนึ่งในสปอนเซอร์ที่สนับสนุนสโมสรเมืองทองของเรานั่นเองล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่ง